เนี่ยบางทีก็อยากบอกพวกน้องๆบอกพวก เยาวชนรุ่นใหม่นะครับเรื่องของความสูง ของชั้นบรรยากาศโลกเรื่องของความกดอากาศเนี่ยที่ว่านาฬิกา3เรือนเนี่ย มันสัมพันธ์กับพวกนี้หมดนะครับมัน ไม่ใช่ว่านาฬิกามันเพี้ยน เนี่ยนี่กดวัดใหม่นะ ดูนะครับมันกระดิกมาแล้วนะฮะ พอตรงนี้ถึงเลข0ปั๊บ คู่บนจะเปลี่ยนไป ไปทางซ้าย แสดงว่า อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะครับเข็มสั้นมาทางซ้ายแล้วดูเข็มยาวว่าตรงนี้จะชี้ว่าต่ำจากน้ำทะเลเท่าไหร่ นาฬิกามันสถิติครับจะบอกเพี้ยนไม่หรอกครับในวันที่1กันยานะ เนี่ย คร่าวๆตอนนี้คือประมาณ24เมตร จากคาซิโอบอก24เมตรแล้วเรามาดูสนามแม่เหล็กโลกมีปัญหาเส้นขาวๆเห็นไหมครับ ขึ้นขึ้นลงลงทางขวามือปิดปิดเบี้ยวๆมานะครับในวงดำๆเนี่ยที่มีดำขาวนั่นคือโลกเราด้านแสงสว่างกับด้านมืด เนี่ย แล้วพอ มาวัดจากตัว นาฬิกา คาซิโอ เนี่ย altitude ลบ37เมตร ลบ37เมตรนะครับ ส่วนอันนี้ ลบ25 24 25เมตรตอนนี้เหลือตอนนี้ลบ24 25เมตร ถือว่าใกล้เคียงนะ ถือว่าใกล้เคียงงั้นแสดงว่าตอนนี้ ชั้นบรรยากาศโลกเรามีปัญหา นะครับก็ทำให้ ความสูงนะครับของอากาศเปลี่ยนไปนี่คือเส้นสนามแม่เหล็กโลกมันอลันเบลดูตรงนี้นะผมค้างจะชี้ค้างไว้เห็นมันหดตัวไหมครับหดตัวต่ำไปหาเส้นประไหม เห็นไหมผมชี้ค้างไว้นะ เนี่ย เห็นไหม เส้นประนี่คือแนวโคจรของดาวเทียมนะครับงั้นตัวพลังงานพวกนี้มันมีผลต่อชั้นบรรยากาศโลกหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากลมสุริยะที่รุนแรงเป็นพายุสุริยะนะครับ ทั่วไปตรงนี้ค่าประมาณ400 600 700 800เนี่ยมันคือ พายุเข้ามาเห็นสีแดงๆตรงนี้ นะนี่สเปกตรัมบอกสีไว้ นี่ก็ตัวของสนามแม่เหล็กโลกเส้น IMS ที่มันแตกกระจายไป แล้วมันก็มีผลนะครับต่อสนามแม่เหล็กที่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ด้วย นะสิ่งที่พยายามบอกน้องๆบอกเพื่อนๆบอกผู้ฟังก็คือว่า สนามแม่เหล็กโลกนะครับมันมีปัญหามันเป็นตัวแปรทำให้เกิด พิบัติภัยฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าผ่าจากล่างขึ้นบน นะครับนี่คือทำไมที่มีการจัดเตรียมได้ดูเห็นความรกที่ดีขึ้นเยอะนะ ผมถามว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวมาล้มไหมก็ล้มครับ แต่ว่าเราจัดหมวดหมู่ไว้ก่อนระหว่างเรามีของที่เรียบร้อยกับเราไม่มีของเนี่ย ผมว่าเรามีของดีกว่านะ ใช่ไหมครับเนี่ยอาหารน้ำยาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไป อันนี้ ตู้โชว์สมัยก่อน ข้างล่าง ตู้นี้ตั้งแต่น่าจะเป็นพ.ศ. 2508เนี่ยคุณย่านั่นไว้ เอาขึ้นมาข้างบน อันนี้เป็นน้ำผึ้ง3 ลัง นะครับ เก็บไว้อาหารด้วย ยาด้วย นี่ก็ เดี๋ยวกรอกน้ำเพิ่มไม่เยอะ เรือก็มีปัญหา ส่วนนี้คือชุดของตัวอาหารอวกาศที่ว่าจะไม่ขับถ่ายต่างทำมาจัดของแล้วก็ อาจจะไม่มั่นคงก็ดียึดไว้การล้มถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะฮะ เตรียมความพร้อม ส่วน ด้านนอกนี่ก็ รื้อที่เตรียมไว้ครับเรื่องของน้ำท่วมแต่ก่อนออกหน่วยบ่อยก็ สั่งซื้อเงินส่วนตัวนะ อันนี้เตรียมมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 57 อันนั้นถูกหนูแทะ อันนี้ไม่ถูกหนูแทะ เตรียมความพร้อม โซลาร์เซลล์แดดแรงมากๆ เน้นเยอะๆประหยัดไฟ กลางคืนไฟฟ้าใช้แน่นอน แล้วมาดูดวงอาทิตย์ครับ เห็นจุดนะฮะ จุดสองจุด ข้างล่างที่กลับไปกลับมาเนี่ยก็เรียกว่าจุด lens flare lens flare มี2จุดแสดงว่าแหล่งกำเนิดแสงต้องมี2แหล่ง นี่คือที่มาที่ไปของ ที่เขาว่าดวงอาทิตย์2ดวง3ดวง นะครับเนี่ยที่เขาว่าตรงนั้นนะ นี่เริ่มเห็น2ดวงแล้ว ประเทศไทยนี่วันที่11แล้วมั้งเนี่ยที่มาที่เห็นเนี่ย2ดวง ส่วนต่างประเทศที่ โอไฮโอ ที่เท็กซัสก็เห็นมา เกิน20วันแล้วมั้งครับจำไม่ได้แล้ว นะฮะ นี่คือปรากฏการณ์พวกนี้ เรียนรู้ครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามสวัสดีครับ